Honda Civic Hatchback RS เป็นรถที่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย ได้ปรับโฉมด้วยดีไซน์เน้นให้ตัวรถมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว ทั้งภายนอกและภายใน ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตแบบ RS รอบคัน แต่เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing และระบบเชื่อมต่อ Honda Connect เพื่อการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่และรถยนต์ ถ้าเทียบกับรุ่นซีดาน รุ่นแฮชแบ็กมีขนาดความยาวตัวถังที่สั้นกว่ารุ่นซีดานอยู่ 129 มิลลิเมตร เป็นการลดความยาวตัวถังในส่วนที่เรียกว่า overhang หลัง ทำให้บั้นท้ายกระชับลงตัว ส่วนแนวหลังคาด้านหลังเพิ่มความสูง เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายค่ะ สำหรับตัวถังภายนอกตกแต่งด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ต ประกอบด้วยกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ ให้โฉบเฉี่ยวและดุดันมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเปลี่ยนท่อไอเสียมาใช้แบบท่อคู่ออกตรงกลางกันชนหลัง และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้ว โคมไฟหน้าแบบ LED ส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน ส่วนไฟท้ายรูปทรงตัว C ก็ใช้แบบ LED เช่นกัน มาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ตกแต่งแบบเดียวกับรุ่นซีดาน RS ประกอบด้วยคอนโซลตกแต่งด้วยสีดำแบบ Piano Black เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดง มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT สีแดงค่ะ ในเรื่องของทัศนวิสัยการมองเห็นจากตำแหน่งของผู้ขับ จุดอับสายตาที่เกิดจากเสาหลังคาตัวสุดท้ายที่หนา ก็ได้รับการแก้ไข ด้วยการติดตั้งระบบแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลนทำให้การมองเห็นเวลาเปลี่ยนช่องทาง หรือออกจากทางร่วมหมดไปค่ะ แต่กระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่นั้นทำให้การมองขอบทางขณะเลี้ยวรถ โดยเฉพาะด้านขวาไม่ชัดเจนเช่นเดิมสำหรับที่นั่งด้านหลัง ถ้าตัวสูงไม่เกิน 180 เซนติเมตร ก็เรียกว่านั่งได้สบาย โดยหัวไม่ชนเพดาน อย่างไรก็ตามด้วยราคาที่เกินล้านบาท Honda ควรจะต้องมีช่องแอร์หลังใส่มาให้ด้วยค่ะ สำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร VTEC Turbo มีความโดดเด่นในเรื่องอัตราเร่งออกตัว ที่เรียกว่าทำได้ว่องไว เพราะสามารถรีดแรงบิดสูงสุดออกมาได้ในช่วงความเร็วรอบต่ำ และยังรักษาแรงบิดสูงสุดนี้ไว้ได้ในช่วงความเร็วรอบที่กว้าง ทำให้รถมีอัตราเร่งที่น่าประทับใจในทุกช่วงความเร็ว โดยรวมแล้วแม้ว่าค่าตัวของ Civic Hatchback RS ใหม่ จะปรับเพิ่มขึ้นจากเดิม 60,000 บาท แต่ก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะคุณจะได้ทั้งรถที่แต่งสวยตามมาตรฐานโรงงาน และระบบ Honda Sensing ที่จะช่วยเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยให้สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ